เป็นเรื่องราวของคุณฟิลิปชาวต่างชาติท่านหนึ่งนะครับ ที่ได้มีการเล่าเรื่องราวของเขาผ่านทางช่อง YouTube ของเขา โดยเขามีการเปรียบเทียบกับการใช้ชีวิตของเขาในประเทศไทยกับสหรัฐอเมริกา สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tao Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ขอบคุณครับ โดยทางคุณฟิลิปนะครับ เขาเคยอาศัยอยู่ในไต้หวันและญี่ปุ่น ซึ่งปัจจุบันเขาพักอาศัยอยู่ในประเทศไทย โดยเขาได้มีการเดินทางกลับบ้านที่สหรัฐอเมริกา เป็นครั้งแรกในรอบ 4 ปี หลังจากการมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทย โดยทางคุณฟิลิปได้มีการบอกความรู้สึกของเขาว่า ตอนนี้ผมคิดถึงเมืองไทยเป็นอย่างยิ่ง โดยทางคุณฟิลิปได้มีการอธิบายไว้ในวิดีโอว่า ผมจากสหรัฐอเมริกาไปเกือบ 4 ปี และผมก็ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศไทย และนี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมกลับมาที่นี่ และผมก็รู้สึกว่าที่นี่แตกต่างไปจากเดิมมาก ผมรู้สึกว่ามันน่ากลัวและรู้สึกอันตราย ผมไม่รู้สึกปลอดภัยหรือว่าสงบเหมือนกับในประเทศไทย ผมย้ายมาประเทศไทยและทำให้ที่นั่นเป็นบ้าน และผมก็มี 10 สิ่งที่อยากจะแบ่งปันกับพวกคุณ แต่ตอนนี้ผมคิดถึงประเทศไทยจริงๆ ซึ่งคุณฟิลิปได้มีการอธิบาย 10 เหตุผลดังกล่าวไว้ดังนี้นะครับ ข้อที่ 1 ที่ผมนึกถึงประเทศไทยก็คือ ในประเทศไทยมีความสงบและสุภาพ ผมรู้สึกศรัทธาในวัฒนธรรมไทย ฉากชีวิตในประเทศไทยนั้น ผู้คนมีความสงบสุขและให้ความรู้สึกที่ปลอดภัย มันเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีในการอยู่อาศัย และเป็นสภาพแวดล้อมที่ดีในการทำงาน ข้อที่ 2 ในเรื่องของความยืดหยุ่น ไม่ว่าคุณจะเดินไปที่ไหน คุณก็จะเห็นคนเดินขายของ ซึ่งมันสร้างแรงบันดาลใจให้กับผม ความรู้สึกแบบนี้คุณจะเห็นอยู่ทั่วกรุงเทพ ข้อที่ 3 เมื่อคุณเดินไปใจกลางเมือง คุณจะไม่เห็นคนไร้บ้าน หรือเรื่องที่น่าหดหู่มากนัก ถึงแม้ว่ากรุงเทพจะมีปัญหาความยากจนอยู่บ้าง แต่ผู้คนก็หาวิธีจะแก้ไขมัน อย่างเช่น รถขายน้ำทับทิมเป็นต้น ผมขอพูดตรงๆเวลาผมไปตามเมืองต่างๆของอเมริกา ทุกวันนี้มันน่าหดหู่เล็กน้อย ดังนั้นจึงเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมคิดถึงเกี่ยวกับประเทศไทย ข้อที่ 4 สไตล์สบายๆแบบไทย คนที่นี่ไม่ค่อยสนใจกับแบรนด์ใหญ่หรือว่าการบริโภคนิยมมากนัก และคุณจะไม่เห็นคนอ้วนมากนักเช่นเดียวกัน มันไม่มีผู้คนที่มีปัญหาสุขภาพจิตรุนแรงเหมือนที่คุณเห็นในสหรัฐอเมริกา แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะไม่เห็นลัทธิบริโภคนิยมในประเทศไทยเลย แต่คุณจะไม่เห็นคนคลั่งไคล้ลัทธิบริโภคนิยมมากนักในเมืองไทย ข้อที่ 5 สำหรับสิ่งที่โปรดปรานและชอบเกี่ยวกับประเทศไทยก็คือ ร้านกาแฟ และประสบการณ์ในร้านสตาร์บัคในประเทศไทย คุณฟิลิปได้อธิบายไว้ว่าในฐานะ remote worker แบบผม ผมมักจะมองหาสถานที่ที่ผมสามารถทำงาน และใช้แล็ปท็อปได้ แล้วผมก็สามารถทำแบบนั้นได้ในเกือบทุกร้านสตาร์บัค ในขณะที่ในสหรัฐอเมริกา บางครั้งเป็นประสบการณ์ที่ไม่ค่อยน่าอภิรมย์เท่าไหร่ เมื่อคุณต้องเจอกับลูกค้าบางคนที่สร้างความอึดอัดใจให้กับคุณ แถมสตาร์บัคในนิวยอร์กยังไม่มีที่นั่ง เนื่องจากสาเหตุที่พวกเขาบอกว่าเพื่อความปลอดภัย แต่ว่าสตาร์บัคในเมืองไทย คุณสามารถแบกแล็ปท็อปเข้าไปเพื่อทำงาน ข้อที่ 6 ผมคิดถึงการนวดในประเทศไทย ผมชอบใช้ชีวิตแบบ active และการออกกำลังกาย ซึ่งผมทำอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 ครั้ง ซึ่งการนวดแผนไทยนั้นดีที่สุดในโลก ข้อที่ 7 เรื่องของอาหาร ผัดไทยในราคา 2 ดอลลาร์ และอาหารไทยอร่อยๆ มีอีกหลายอย่าง แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ ค่าครองชีพเมื่อเปรียบเทียบกับคุณภาพชีวิต ผมรู้สึกว่าเมื่อผมจ่ายเงินในประเทศไทย ผมได้อะไรมากกว่าในแง่ของคุณค่าและคุณภาพ เมื่อเปรียบเทียบกับสหรัฐอเมริกา ข้อที่ 8 ผลไม้อร่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง มะละกอ สับปะรด ทุกอย่างมันอร่อยมากที่นี่ ในขณะที่มะพร้าว1ลูกในสหรัฐอเมริกา มีราคา 5 เหรียญไม่รวมภาษี แต่ว่าในเมืองไทย มะพร้าวลูกใหญ่กว่า และยังสดกว่า แถมยังมีราคาเพียงเหรียญเดียวอีกด้วย ข้อที่ 9 ในเรื่องของที่อยู่อาศัย เมื่อได้อาศัยอยู่ในวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน และได้เห็นวิถีชีวิตของผู้คน มันก็เป็นเครื่องเตือนใจว่า อเมริกาได้มีการผลิตนวัตกรรมต่างๆ เช่น บ้านประหยัดพลังงาน จริงๆ แล้วผมคิดว่าบ้านที่เรากำลังอาศัยอยู่ในเมืองไทย มีความยั่งยืนกว่าบ้านที่มีเทคโนโลยีในพื้นที่ห่างไกลในสหรัฐ ซึ่งผู้คนเหล่านั้นต้องเดินทางไปกลับจากที่ที่พวกเขาต้องใช้วัสดุมากมาย เพื่อที่จะสร้างมัน แถมยังมีสนามหญ้าให้รดน้ำและสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เพื่อบำรุงรักษา แต่ว่าในเมืองไทยนั้นเรียบง่ายและมีความรู้สึกอบอุ่น และข้อที่ 10 รอยยิ้มของคนไทย และนั่นก็เป็นเหตุผล 10 ข้อที่ทางคุณฟิลิปได้มีการบอกว่าทำไมเขาถึงคิดถึงเมืองไทยนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ทางคุณฟิลิปยังได้มีการพูดถึง 5 เหตุผล ที่เขาได้มีการอธิบายถึงเหตุผลที่ไม่ควรมาอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ ซึ่งเขาได้มีการบอกความรู้สึกว่าสหรัฐอเมริกากำลังแตกสลาย และอเมริกันดรีมมันจบลงแล้ว โดยทางคุณฟิลิปได้มีการอธิบายว่า ถึงแม้ว่าการกลับมาและการได้พบปะกับเพื่อนๆ รวมถึงคนที่คุณรักนั้นเป็นเรื่องที่ดี เมื่อคุณกลับมาที่ประเทศบ้านเกิดของคุณ มันเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยกับสถานที่ที่เราเติบโตมา แต่ว่าเหตุผลข้อแรกที่คุณไม่ควรมาอาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ก็คือ ข้อที่ 1 เรื่องของความปลอดภัย ในนิวยอร์กต้องมีเขตปลอดปืน ซึ่งมันทำให้เกิดความรู้สึกไม่ปลอดภัยเมื่อเทียบกับไทยหรือว่าญี่ปุ่น ในร้านรถเช่า รถหลายคันกระจกแตกจากการถูกทุบและถูกขโมยของ คุณจะต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอจากคนที่จะมาทะเลาะกับคุณ ข้อที่ 2 ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ทุกอย่างมันแพงมาก ค่าเช่าในนิวยอร์กเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า ทุกคนที่ผมคุยด้วยบ่นว่าทุกอย่างมันแพงมากในสหรัฐอเมริกาตอนนี้ ข้อที่ 3 คุณภาพชีวิต ผมรู้สึกว่าเวลาผมจ่ายเงินในประเทศไทย หรือแม้แต่ในญี่ปุ่น เรามักจะได้ของที่คุณภาพสูงกลับมา แต่ที่สหรัฐตอนนี้ ผมรู้สึกเหมือนเวลาเราไปกินข้าวข้างนอก คุณภาพมันไม่ได้ตามราคา ผมรู้สึกว่าผมต้องจ่ายแพงเกินไป ผมยอมจ่ายแพงๆ ถ้าของมีคุณภาพที่สูง ไม่ว่าจะเป็นคุณภาพของอาหาร หรือคุณภาพของบริการ แต่ว่าผมก็ไม่ได้รู้สึกถึงเรื่องนั้นเลยในทุกที่ที่ไป แถมทุกๆร้านก็ต้องการค่าทิปตั้งแต่ก่อนเข้าบริการอีกด้วย ข้อที่ 4 วิกฤตสุขภาพจิต ตอนนี้ผมได้ยินมาว่าผู้คนในสหรัฐอเมริกามีวิกฤตเรื่องสุขภาพจิต ตัวผมเองนั้นรู้สึกว่าผมร่าเริงและมองโลกในแง่ดีมากขึ้น เมื่อผมอาศัยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เป็นบวกและสงบสุขของประเทศไทย ในสหรัฐถ้าคุณมองไปรอบๆ คุณจะเห็นความรุนแรงมากมาย ซึ่งมันไม่ค่อยมีเรื่องอะไรแบบนี้ในประเทศไทยหรือว่าญี่ปุ่น ดังนั้นผมคิดว่าผมชอบที่จะอาศัยอยู่ในเอเชียตอนนี้ ในสภาพแวดล้อมที่เป็นบวก แล้วมันก็ชัดเจนมากเมื่อคุณเดินไปรอบๆนิวยอร์กหรือแม้แต่ซานฟรานซิสโกหรือว่าพอร์ตแลนด์ ในเมืองชายฝั่งตะวันตกต่างๆ วิกฤตสุขภาพจิตกำลังร้ายแรงมากในตอนนี้ ซึ่งสิ่งแวดล้อมของไทยหรือว่าญี่ปุ่นมันให้ความรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัยกว่า และเหตุผลข้อที่ 5 ที่ทางคุณฟิลิปได้มีการอธิบายนะครับ โดยเขาบอกว่า ผมรู้สึกว่าที่นี่มันไม่เหมือนกับอเมริกาเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ผู้คนที่ผมคุยด้วยก็พูดถึงเรื่องนี้กันอย่างมาก มันเหมือนกับว่ามีเมฆดำทะมึนลอยอยู่ มันดูสกปรกมาก ถนนที่เคยดูดีตอนนี้ก็มีสภาพค่อนข้างแย่ มันเหมือนกับว่าตอนนี้มันมีอะไรบางอย่างในสหรัฐอเมริกาที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ดังนั้นผมจึงเลือกอยู่ในที่ที่แตกต่างออกไป และเป็นสภาพแวดล้อมที่ทำให้ผมรู้สึกมีสุขภาพที่ดีขึ้น โดยทางคุณฟิลิปได้มีการกล่าวทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับว่า มันมีเรื่องเล่าที่บอกว่า ถ้าเราเอาน้ำไปต้มบนเตา แล้วเอากบลงไปแช่ในน้ำที่อุณหภูมิปกติ แล้วเปิดไฟให้ร้อนขึ้น กบตัวนั้นจะนั่งในน้ำจนกระทั่งน้ำเดือดและมันก็ตายไป แต่ถ้าคุณเอากบอีกตัวโยนไปในน้ำเดือด มันจะกระโดดออกมา แล้วนั่นก็คือสิ่งที่ผมรู้สึกในตอนนี้ ผมรู้สึกเหมือนผมเป็นกบตัวนั้นที่กลับมาอเมริกาในน้ำที่กำลังเดือด มีเมฆดำลอยอยู่เหนือ มันไม่เหมือนเดิมเลย ผมมีความรู้สึกตึงเครียดมากมาย และเมื่อผมเปรียบเทียบกับเอเชีย มันมีความสงบมาก และคุณภาพของผมที่นั่นก็ดีมาก ผมคือกบตัวนั้น ผมจะกระโดดจากน้ำนั้นมุ่งหน้ากลับมาที่เอเชีย ที่ประเทศไทย ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไปใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลา ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ